ครับสวัสดีครับผมวัฒนพงษ์ใยแก้วผู้จัดการศูนย์บริการนัดพบบางใหญ่ นะครับวันนี้ เราจะมาดู ในเรื่องของสาเหตุของการที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนโซ่เวลาเราใช้งานไปแล้ว ในส่วนโซ่ที่มาจากโรงงานเองก็ใช้ได้ดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าการใช้งานไปแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการปรับตั้งบ่อยๆซึ่งบางครั้งผู้ใช้อย่างเราหรือว่าอย่างลูกค้าทั่วๆไปท่านผู้ชมทั้งหลายเนี่ยครับอาจต้องการอยากจะอัปเกรด เพื่อให้อายุการใช้งานยาวขึ้นเพื่อให้การที่จะต้องมานั่งปรับตั้งโซ่ซึ่งอย่างที่บอกท่านในแนวเทคนิคของช่าง โซ่จะต้องมีระยะตึงหย่อนไม่เกิน 3.5 เซนหรือ 35 มิลลิเมตรนะครับทีนี้พอเราต้องมานั่งตั้งบ่อยๆมันก็จะเสียเวลาบางครั้งผู้ใช้ ไม่มีเวลาพอ เราก็เลยจำเป็นต้องมาอัปเกรด แล้วผมก็เลือกที่จะใช้สำหรับโซ่ของยี่ห้อ RK เพราะเนื่องจากว่าเราเชื่อในคุณภาพ 1 นะครับความหนา 2 ในเรื่องของการที่โซ่มันมี O-ring งั้นข้อดีของโซ่ที่มี O-ring คือเรื่องของการซับเสียง เนื่องจากว่าน้ำมันจะไม่เข้าไปในอยู่ในข้อต่อโซ่ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่มี O-ring นะครับ อย่างในข้อที่1ก็คือในเรื่องของความแข็งแรงมันเป็นข้อ เป็นเบอร์428แล้วเป็นตัว H ซึ่งมันเป็นข้อหนา แล้วโดยเฉพาะเส้นที่ผมเลือกใช้ ตัวนี้ มันจะเป็นแนวของ สีสันที่สวยงามถูกใจเวลาเราทำความสะอาดบำรุงรักษา ซึ่งเวลาเราใส่ลงไปในรถแล้วมันเพิ่มมูลค่าจริงๆอยากจะแนะนำว่าในการเปลี่ยนโซ่เนี่ยนะครับเราควรจะเปลี่ยนสเตอร์ไปด้วยเพราะเราอย่าลืมว่า โซ่ชุดเดิมกับสเตอร์ชุดเดิมมันมีการล้มเพราะฉะนั้น ร่องโซ่ กับร่องสเตอร์มันก็จะล้มไปด้วยกัน เพราะฉะนั้น เราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเอาโซ่ใหม่ไปใส่กับสเตอร์เก่ามันก็จะเกิดการขบกันเนื่องจากว่าตำแหน่งร่อง ไม่ตรง นะครับทีนี้เมื่อเราเปลี่ยนทั้งชุด คือของใหม่ทั้งชุดเพราะฉะนั้นอายุการใช้งานมันก็จะยาวกว่าเดิมครับเราก็เลยเลือกที่จะมาแนะนำให้กับผู้ใช้นะครับสำหรับ คุณสมบัติเด่นๆครับ